ใคร มาจากข้างล่างคนหนึ่งแล้วข้างบนคนหนึ่ง
นู่นเดี๋ยวมัน
นี่ใครวะ
มีแสงไฟฉายมุ่งหน้ามาหาเรานะครับไม่รู้เขา หาส่องอะไรนะครับ
ใครพี่
ไม่รู้เหมือนกัน ดู
หลงทางหรือเปล่า
ไม่แน่
ปิดไฟไปแล้ว น่าจะหลงทางเปล่า ส่ง
สวัสดีครับทุกคนอยู่ผม Kon Dern Tang นะครับวันนี้ผมก็ได้พาทุกคนเนี่ยเข้ามาในป่าอีกแล้วนะครับแต่ว่าป่าที่ผมมาวันนี้ก็จะเป็นป่าเต็งนะครับผมวันนี้ผมมากับน้องเชนนะครับผม
สวัสดีครับพี่ครับน้องเฉยจากช่องลองดูโอเคครับ
ครับผมวันนี้เราสองคนจะพาทุกคนมานอนใน
อุ้ย
ป่าเต็งบนห้าง ที่น้องเชนได้ทำเอาไว้ครับนี่ห้างนี้เลยนะครับผมบรรยากาศในช่วงนี้จะแตกต่างจากครั้งก่อนๆที่เรามานะครับเพราะว่าต้นต้นไม้เนี่ยมันจะเขียวขจีเลยนะครับนี่
ครับผม ครับ ใช่ครับ อืมฝนตกลงมาช่วงหนึ่งอ่ะดีขึ้นเยอะเลย
ต้นไม้ ใช่ ใช่ครับผมแล้วก็ ป่าเนี่ยดูร่มรื่นเลยนะครับซึ่งแตกต่างจากที่เรามาครั้งก่อนๆนู่นมากนะครับ เพราะว่าไฟป่าเนี่ย ทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับนี่เห็นไหม
อืม
มันก็เลยมองดูโล่งนะครับเดี๋ยวต่อไปช่วงหน้าฝนเนี่ยมันก็จะรกเหมือนเดิม
ใช่
นะครับต้นไม้ที่กำลังจะเติบโตมันก็ต้องเติบโตใหม่เนี่ยนะครับดูอย่างต้นนี้นะครับผม เดี๋ยวมันก็ต้องแตกยอดมาใหม่ใต้โคนต้นนะครับมันก็ต้องโตมาใหม่ ถ้าปีหน้า ไฟป่าใหม่มันก็ต้องต้อง เนี่ยมันก็ต้อง
เริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่อยู่นี่อยู่แบบนี้เรื่อยๆนะครับ ถ้ามันเป็นอยู่อย่างนี้เรื่อยๆมันก็จะรกไปทุกๆปีนะครับ
ครับ
ถ้าไฟป่าไม่ไหม้เลยต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตข้างล่างก็จะโล่งนะครับผม
ครับ
โล่ง มองดูข้างล่างก็น่าผูกเปลนอนมากนะครับร่มรื่นนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไป
ข้างบนดีกว่า
ไป
ไม่ใช่วันนี้นั่น เลยบ้าหรอก
คืนนี้
อืม
น่าจะหนาวนะ
ตอนคืนหนาวแต่ตอนนี้โคตรร้อนเลย
อืม บ่ายๆเงี้ยร้อนอยู่แล้ว
อืม
ดีแล้วเราก็ขึ้นมาอยู่ยังบนห้างแล้วนะครับผม
ครับ
แล้วก็ผูกเปลเสร็จแล้วส่วนแสงแดดนี่ยังจ้าอยู่เลยนะครับ
เรียบร้อย ยังจ้าเลย
นี่อันนี้ขนาดบ่ายสองบ่ายสามแล้วนะ
ใช่ครับผม
โอ้แดดยังจ้าเลยนะครับผม
ร้อนร้อน
ร้อนมากนะครับผม
แล้วผมว่าผมต้องใส่แว่นแล้วเพราะว่าสายตาผมไม่ค่อยจะดีแล้ว
แต่ว่าแดดแรงๆนี้ควรใส่แว่นนะจริงๆอ่ะ
อืม
ผมลืมแว่นไว้ที่
ตาตาผมเป็นจอยแล้วลมมันพัดมานี่ทำให้แบบ ตามันแห้ง
ใช่ครับผมลองสังเกตดูนะครับนี่
อืม
ป่าจะเขียวแตกต่างจากเมื่อตอนที่เรามา
ครับ อือฮึ
จริงๆนะครับนี่ ก่อนที่เรามานี่คือ
เขียวน่าอยู่
เหลืองอลามเลยนะครับนี่จะเหลืองลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับแต่เหลืองกว่านี้นะครับผม
ครับ ส้มเลย
<laughs> ส้มเลย
ส้มดำด้วยติดดำด้วย
ดู ครับผมแล้วก็เวลาลมพัดมาเนี่ยมันจะร้อนเลยนะไม่เย็นอย่างนี้นะครับ
อ่าฮะ
ครับผมแต่ว่าช่วงนี้ก็ใบไม้เริ่มเขียวละก็คงจะมี ออกซิเจน
อืม
ที่ใบเอ่อต้นไม้ใบไม้ได้ปล่อยออกมานะครับผมก็คงจะเป็น
ครับ กลางคืนนี่เวลานอนเรารู้สึกว่า ทุกๆครั้งที่นอนในป่าเหมือนจะมีกลิ่นอายของความเย็นที่มาจากใบไม้มันเย็นธรรมชาตินะ
ครับ ครับ ครับผม ก็หลายๆคนคงอิจฉาเรานะครับ
อืมใช่
ที่ได้มานอนกลางธรรมชาติแบบนี้นะครับผม
ใช่แต่เราเนี่ยก็นานๆเข้าเราก็ เริ่มจะเบื่อแล้วนะ
เริ่มเบื่อแล้วนะครับ
แต่ก็ สบายใจ
แต่ก็สบายใจใช่
อ่า
แล้วหลายคนก็อิจฉาเราแต่เราจะบอกหลายๆคนว่า หลายๆคลิปเราก็เหนื่อย
เหนื่อยอย่าอิจฉาเลยครับเหนื่อยครับ
<laughs> นะครับ โอเคเดี๋ยวเราขอนอนพักรับบรรยากาศยามเย็นแบบนี้ก่อนนะครับผมโอ้ลมเย็น
ครับผม เออ มันพักกัน อืม อากาศมันเริ่มเย็นแล้วนะพี่นะ
อืม อืมหลังจากที่เราผูกเปไปเสร็จนะครับ เราก็ได้เผลอหลับไปตื่นมาอีกทีก็โพเพแล้วนะครับ ในกล้องเนี่ยอาจจะมืดเลยนะแต่จริงๆแล้วบรรยากาศแค่โพเพเฉยๆนะครับ
ใช่ ใช่ครับผม
เราสองคนก็ตื่นพร้อมๆกัน
เผลอ ก็เผลอหลับไปใช่ไหม
ครับผม
เออเวลา
ขนาดโพเพแล้วก็ใกล้ๆจะมืดอย่างนี้แล้วยังมีเสียงจักจั่นอยู่เลยนะครับผม
ครับ โอ้โหจักรจันทร์นี่กินลมเป็นอาหารนะ
ครับผม
ร้องได้ทั้งวัน
<laughs> ลอง
จริงๆแล้วคนน่ะน่าจะมีอาหารกินเป็นลมเนาะ
ใช่ใช่จะได้ไม่สิ้นเปลือง
มันจะ ไม่อืมจะได้ไม่ต้องดิ้นรนขนาดนี้
ครับ
อืม
ไปเป็นจักจั่นก็ดีเหมือนกันนะ
ดีพี่ลองมาเป็นไหม
นะ
หายใจเข้าหายใจออก
แต่อายุอายุมันสั้นนะ
ฮะ <laughs> เอากินลมอายุอายุสั้น
อายุมันสั้น <laughs> อายุเราอายุสั้นแต่ถ้ากินเด็กอะอายุยืนนะครับ
แน่นอนอายุยืน
ครับผมผมผมนี่กินเด็กนะครับผม
อืม
แต่ใครก็รู้ว่าผมมากินเด็กนะครับ
<laughs>
<laughs> โอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะหุงข้าวนะครับผมหุงข้าวเนอะ
อือหือ ยังหุงข้าวดีกว่าตื่นมาปุ๊บเนี่ยหิวข้าวเลย
ครับผม หิวเลย ครับผม
เราก็เอ้ยมาถึงก็ลืมเอ่อทำอาหารก่อน
ครับผม
ไม่ได้ลืมหรอกนั่งคุยกัน
คือบรรยากาศมันดีอะนะเรานั่งคุยกันเพลินๆหลับไปเลย
บรรยากาศดี ใช่ อืม อันนี้คิดได้ อือหือรู้เรื่อง
อืมอืม
อืม ไข่
ไม่รู้ มีแสงไฟฉายมุ่งหน้ามาหาเรานะครับ
อืม ไม่เป็นไรพี่ผมว่า
น่าจะ
น่าคนนั่นแหละ
น่าจะไปอืม
ไม่ไม่ใช่อะไรหรอก แต่ถ้ามาก็เดี๋ยวเราก็จะชวนขึ้นมานั่นแหละ
ถ้ามาใกล้ๆนะ
นะ ก็จะได้มีเพื่อนนะ
แปลว่าจ้า
ผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรีบ เอ่อ ส่งข้าวกันดีกว่านะ
ครับผม
ตั้งหม้อข้าวกัน
นี่เตาของเรา
ตั้งหม้อข้าวเลย อืม
ปรับพื้นที่ นู่นนะครับแสงแสงไฟฉาย เหมือนจะมุ่งหน้ามาหาเรานะครับ นู่นครับไม่รู้เขา หาส่องอะไรนะครับ
ใครพี่
ไม่รู้เหมือนกัน ดู
หลงทางหรือเปล่า
ไม่แน่
ปิดไฟไปแล้ว ให้หลงทางเปล่า
เป็นไปได้เป็นไปได้
อืมเป็นไปได้นะคนหลงทางก็มีนะพี่
ใช่
ไม่ใช่บิ๊กแอนนะ
เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงคุยด้วย
ใช่ เสียงคนชัดเจน
ใช่ใช่ ไฟเงียบไอ้ไฟดับไปแล้ว
อืม
ช่างมัน
ครับ
คนแน่นอนนะเสียงเนี้ย
ถ้ามาเราก็ต้อนรับอ่ะ
ใช่ใช่
เอ้ข้าวสุกพอดีเลยพี่เนี่ย
อืมเดี๋ยว
โอ้แต่ลมนี่พัดมาแบบนี้ฮะ
ตุ๊กแกทักแล้วเนี่ย ตุ๊กแก
เสียงตุ๊กแกใช่ไหม
อืมตุ๊กแกทัก
อืมตุ๊กแกนี่มาทักอะไรกันคุ้งกลางคืนเนี่ย
นั่นน่ะสิ ทักตอนนี้
ตุ๊กแกเนี่ยคือร้องใช่ไหมเขาไม่ได้เรียกว่าขันนะพี่
ไม่ใช่ขันไม่ใช่ไก่อย่างเดียว
อืมใช้ก็ใกล้นะ
อืมเอ้ยทำไมเราเรานกอ่ะทำไมเขาไม่เรียกนกขันมั้งวะ
ก็นั่นน่ะดิ
แล้วมันก็สปีกเหมือนกันนะ
ก็ นะ
เออ
มัน <laughs> ไก่ป่าอย่างงี้นะ
โอ้ยธรรมชาติ โอ้มีเสียงนกขันไก่ขัน <laughs> กระรอกร้อง
อืมก็ลอกก็ลอกขันอย่างงี้ได้มีไหม
กระรอกนี่ยังพอเข้าใจได้มันเป็นสัตว์ไม่มีปีกใช่ป่ะ
อ่า
แต่ไก่แล้วก็นกเนี่ยมันสัตว์มีปีก
อืม แล้วก็คนขันไม่ขันเรียก ใช้ก็คนอย่างงี้นะ
อืมเอ้ย
ใช่ไหมอืม
จ้ะ
อืม
ไฟมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย
เฮ้ยวิ่งไปเลยวะเดินขึ้นมาย่องย่องย่องทางนี้เลย เขาน่าจะเห็นไฟแล้วแหละพี่
เห็นดิสว่างขนาดนี้
ดีครับ
แล้วก็รอ
ใครเอ่ย ผมอยู่นี่นะ
แล้วชื่อรอ
ผม ผมอยู่ข้างบนเด้อ
ไปไหนครับ
ไม่ใช่เราต้องทักอย่างนี้
อืม
ไม่ไม่ทักอย่างนี้เดี๋ยวกลัวลูกหลงอะไรพวกนี้อีกนะ
อืมไม่รู้ว่าเขามาทำอะไร
อืม
อืม ปิดไฟเฉย
ปิดไฟทำไมเนี่ย
ฮัลโหล
อ่ะ อ๋อ หายไปเลย ผมคนนะไม่ใช่ผีนะผมอยู่ข้างบนนี่ ไม่ใช่กลัวลูกหลง เข้าใจผิดอะไรพวกเนี้ยเออในปงในป่านี่ ไม่รู้หรอกอะไรจะเกิดขึ้นนะนะ
อืม
ข้าวของเราก็สุกพอดีเลย
โอ้ อู้
ครับครับ ตุ๊กแก ทักด้วย อืม
โอ้
ส่อง
เออดิ เนาะนี่ทูโมงเอ้ยทูไม่ใช่ซื้อ
โอ้สองตาเลย
สองตา
ผมเองพี่นุ่ม
เออ
อ้าวมาได้ไงวะเนี่ย
เอ อ ว่าเห็นแสงไฟริวๆไกลๆนู่น
เออ
อะไรนะ
แล้วเห็นแสงไฟริวๆไกลๆนู่นใช่แทนผมรู้เมื่อกี้เนี่ยพักใหญ่แล้ว
เออ
พี่หนุ่มเรียกใครเมื่อกี้
ไม่รู้ดินึกว่าใคร
เรียกเรียกลุงเลย
เรียกลุงเลยปะตี้
เรียกสแก่เชียว
ล่าสุดผมกลายเป็นลุงแล้วนะทุกคนนะ
เออมามามาบน
เออ
พี่หนุ่มเรียกพัตตี้พัตตี้นะ
มาคนเดียวเหรอ
เฮ้ยพี่หนุ่มตรงนั้นไฟไฟไหม้เหรอ
ไหน ไม่ไม่ใช่นะมันนู่นไกลๆชุมชน
เหรอ
อืมอยู่นี่มันสูงไงมองเห็นหมดอะ
โอ้โคตรร้อนเลยมาเมื่อกี้นี่
อืม
ตอนมาแรกๆนี่ไม่ร้อนนะลมยังมาอยู่นะ
อืม
เดินมาสักพักนี่เหงื่อแตกเลย
เออ
มามามาบนกินข้าวยังกินข้าวมายังเนี่ย
ฮะ
กินข้าวมายัง
กินมาแล้วพี่
ดูท่าทางในหลงป่าหรือเปล่า
เออ อย่าบอกนะมันหลงมาจริงๆเลยเดินมาใกล้เองถ้าเดินถูกทางอะ
<laughs> หลง หลงป่าใช่ไหม
เข้ามาทางลัดด้วย
อ๋อทางลัดอันนี้ก็ชอบ้ทางลัดเนี่ย
โอ เป็นไงล่ะทางลัด
ลัดให้มันไกลขึ้นนะ
จริงๆอะมันไอไอไอทางเดินมามันก็มันก็ไม่ได้ใกล้ทีเดียวแต่ว่ามันเดินง่าย
เออ
อากาศจะมาให้ไวขึ้น
เออ
เป็นไงดี
คือมันจะมีบางช่วงที่แบบไฟไหม้แล้วมันลงไงพี่แล้วก็จะมีบาง
ใช่ใช่
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนดีกว่านะ
ช่วงที่ไฟมันไหม้ไม่ทั่วมันลก
ไม่ใช่เรากลางคืนด้วยไงพี่มันก็เลยแบบว่าเอออาจจะ
ใช่
สับสนกับทางไง
อืม
เพราะว่า ทางมันเหมือนกันหมดโดนไฟไหม้อะ
อืม
อ๋อ
อ่ะ
ดีห้างที่มันโดนไฟไหม้ไปด้วยมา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 บน มันต้องโยนไฟแช็กกันแล้วนะ
ขึ้นไปได้ไหมเนี่ย ขึ้นไปได้ไหมเนี่ย
ขึ้นมาได้ไม่ต้องโยนไฟแช็กกันแล้วใช่ไหม
ไม่ไหวแล้ว
ผมไม่ต้องหรอกมั้ง
ไม่ไหวแล้วไม่ต้องโยนแล้วละมั้ง
ไฟแช็กไม่มีให้โยนแล้ว
อืม โยนไปก็ถ้า ไม่เอาขึ้นมาให้นี่จบเลยไม่มีไฟแช็กใครเลย
อ๋อ ก็นั่นน่ะดิพี่ โอ้ย โหไฟฉายแล้วสว่างเชียว
สว่างไหม
สว่างดิ ส่องตาแสบตาเลยอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ย
มากินข้าวกินข้าว
เอ้ยกินข้าวแล้วหลายคนเนี่ยอร่อยนะครับพี่นะ
อืม อร่อยยิ่งในป่านี้อร่อย
อืม
วันนี้ผมมีน้ำพริกนะครับมาแนะนำ
อืม
ทุกคนให้ได้รู้จักแล้วก็แนะนำ ให้เอาไปทานนะครับนั่นก็คือ น้ำพริก กุ้งกรอบหม่าล่านะครับของ
กุ้งแห้ง
เอ่อ
คุณยายใหม่
ตรา
หมาล่า
ลูกยายใหม่นะครับ
อืม
นี่นี่เลย ตามนี้เลยนะครับ ไม่เผ็ดนะครับไม่เผ็ดมาก นะครับเผ็ดแค่รู้สึกรู้สึกนะครับ <laughs> ถ้า กินกับไก่ทอดเนี่ยเหมาะมากเลยนะเนี่ยหรือไม่ก็ข้าวร้อนๆนะครับข้าวสวยร้อน
อืม
อืม
ๆอร่อยนะครับนี่
จริงพี่ถ้าเขาเขาป่านี่เหมาะมากเลย
แต่เหมาะเหมาะ
เหมาะนะครับนี่
กินกับข้าวเปล่าเนี่ยอร่อยเลย
เหมาะข้าวเหนียวด้วย
ใช่ อืม
ใช่ข้าวเหนียวด้วย
ข้าวข้าวเหนียวเหมาะ
เพราะว่ามันออกหวานๆด้วยนะ
ครับ แพ็กเกจเขาดีมากเลยนะครับ เขามีฝาสองชั้นนะครับฝานี้หนึ่งชั้น นะครับ นี่ฝาเขาก็ฝาแล้วฝา
ปลาปลากระป๋องนะคล้ายๆปลากระป๋องนะ
อืม อืมเนี่ยหนึ่งชั้นแล้วก็ฝาแดงค่อยเป็นหนึ่งชั้น นะครับถ้าเราทานเสร็จถึงจะมีฝาเนี้ย
อืม
เราเอาฝา ชั้นหนึ่งมาปิดอะฝาแดงนะครับฝานอกมันก็ไม่หกนะมันเก็บได้ดีมากเลย
อืม อืม
นะครับผม
ฝามนขอบแน่นอ่ะ
ครับถ้าใครอยากจะทานก็ ติดต่อไปที่ อาจารย์เชนได้เลยนะครับ
ครับ
จากเพจน้องเชนนะครับผม
ครับ
ครับ อืมอร่อยอร่อย แนะนำเลยนะครับอร่อยอันนี้เรื่องจริงนะ
ครับ
ถ้าผมบอกว่าอร่อยมันก็ต้องอร่อยนะครับอันนี้ผมไม่ได้โม้นะ แล้วผมเป็นคนชอบกินน้ำพริกอยู่แล้วนะครับผม
ผมไม่รู้จะมัดตรงไหน
มันเป็นโฟมอย่างนี้แล้วจ๊ะ
เฮ้ยของผมอะของจริงพี่
โอเค
ของจริงมันต้องเป็นโฟมพี่
ได้หรือเปล่า
เออก็ลองนอนดู
ถุงเท้านี่เคยซักหรือเปล่าไม่รู้
โอ้โหเพิ่งซักมา
เออ
ใช่หรือเปล่า
ใส่น้ำหอมด้วย บอกอืม
เราสามคนก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับนี่
อืมครับ
ซึ่งน้องแทนก็ได้ผูกเปแล้วนะครับน้องแทนผูกอยู่ระหว่างกลาง
ใช่ครับมันอึดอัดมากเลยอาจารย์เชนเนี่ยดูดิมันเอาเท้ามาไก่ผมอ่ะ
นะครับผมกับน้องเชน อึดอัดมากเลย
ท้องไก่ที่ไหน
ครับกาย
อืมเท้าไก่
นี่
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 ดูดิ
อืม
ผูกเปลเป็นสามแฉกแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
หันหัวไปทางทิศตะวันออกนะครับผม
อืม สามพี่น้องตระกูลอย่างนะฮะ
ครับผมสามพี่น้องตระกูลอย่าง
ยิง
คือบรรยากาศดีนะครับตอนนี้ลมค่อนข้างนิ่งนะครับ
ดีสุดๆเลยพี่
ตอน
ดีเกิน
ดีเกินใช่ไหม
ใช่ดีเกิน
แต่ถ้ามีลมสักหน่อยมันก็จะ
โอ้จะขอบคุณพระเจ้ามาก
สบายมากเลยนะครับเมื่อเมื่อช่วงหัวค่ำลมพัดมาเบาๆตลอดเวลาเลยแต่ตอนนี้ไม่รู้เป็นไรลมนิ่งไปละ
ใช่
อืม
เพราะว่าผมมาไง
อ๋อใช่ไหม
เฮ้ยลมก็ยังมานะเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มามาแล้วมาแล้ว
ผมอ่ะ
มาแล้วโอ้โห
เพราะผมไม่ใช่คนธรรมดาไง
เย็นเลย อ๋อ <laughs> น้องแทนบอกไม่ใช่คนธรรมดา
มา เนี่ยมาถึงปั๊บลมไม่กล้ามาละ
มาแล้วเนี่ยเย็นๆเนี่ยเนี่ย
อืม
เออมาหน่อย
เนี่ยดูดูดูใบไม้แล้วกันไอ้
มันไม่ไหวแล้วนะดิ้นละ
มีหลักฐาน อืม
ดูดูดู
ชอบแบบนี้เลยเออ
ครับผม
ไม่ต้องมาแรง
มัน มานอนแบบนี้คือบรรยากาศดีนะครับขาดอย่างเดียวไม่มีเด็กนะครับผม
อืม ฮะ
อืม
ไม่มีเด็ก
เดี๋ยววันหลังก็เอาลูกไอเต้มาด้วยพี่
อืม
<laughs> มันคนละเดทแล้ว
อ๋อเอาคนละเด็กอ่ะอ๋อ
อ๋อ ก็เดี๋ยวเราสามคนก็จะมานอนคุยเล่นฟังเสียงธรรมชาติไปด้วยนะครับ
ต้อง
ครับ
ก็
ถ้าฟังเสียงหลอนนี่ไม่ไหว
<laughs> เดี๋ยวทุกคนเนี่ยมานั่ง ฟังเสียงธรรมชาติไปกับเราสามคนนะครับผม
อืม
ครับ
แล้วก็ไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้เช้านะครับ
ครับผม
บ๊ายบายครับผมราตรีสวัสดิ์ครับ
โอเคสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
good night ครับทุกคนครับเจอกัน tomorrow อืม
เฮ้ยอ๋อยีเลเตะไปเนี่ย
อืมบัตรมีปะ
ยีเลเตะบนรถตีอยู่นี่
อืมไม่เป็นไรอาจารย์ ก็มันก็ไม่สูงหรอก
รถติ
ก็เลยจุลบัตรมัน
อืม
เฮ้ยแล้วหลายคนเข้าอิจฉาเรานั้นที่ได้มานอนกลางธรรมชาติแต่หา
ใช่พี่
แต่หารู้ไหมว่าโอ้โห
ถูกเลย แต่เรานี่เริ่มเบื่อแล้วอ่ะ
เราไม่ได้เบื่อหรอกเราเบื่อเพราะยอดวิวไม่ดี
ใช่
อะไรนะ
<laughs> เบื่อเพราะยอดวิวไม่ดี
อ๋อเป็นอย่างนั้นเหรอพี่หนุ่ม
อืม ถ้ามีเด็กก็ไม่ไม่เบื่อหรอกนะใช่ไหม
เฮ้ยถ้ามีเด็กนี่จริงนอนได้ทุกที่เลย
แต่ผมชอบผู้ใหญ่มากกว่า
ใช่เหรอ
อืม
อืม
ชอบเด็กว่ะเด็กมันอ้อนนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปบอกผู้ใหญ่บ้านให้นะ
<laughs> บอกเราผู้ใหญ่แล้ว
โอเคไหมเอาคนละผู้ใหญ่พี่อ๋อ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดียามเช้านะครับผม ผมตื่นแล้วนะครับตอนนี้ส่วนน้องแทนแล้วก็น้องเชนยังนอนอยู่เลยนะครับ บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆนะครับแล้วก็อากาศก็ดีนะครับผมเมื่อคืนอากาศค่อนข้างจะหนาวเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะต้มน้ำร้อนชงกาแฟหน่อย ผมจะต้มน้ำร้อนกับ เตาแก๊สพกพานะครับ ไม่ก่อไฟแล้วนะครับผม เพราะว่า เดี๋ยวเช้านี้ เราก็กลับแล้วนะครับ ก่อไฟไว้เนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องดงต้องดับอีก แล้วก็เรื่องน้ำเนี่ยมันก็จำกัดนะครับ ถ้าจะดับไฟ ให้ดับสนิทเนี่ย มันจะต้อง ใช้น้ำราดนะครับ มันถึงจะ มั่นใจว่าดับสนิทนะครับผม มาต้มน้ำร้อนชงกาแฟดื่มดีกว่า โอ้ดูดิบรรยากาศดีมากเลย มองตื่นเช้ามา ลืมตามาเห็นภาพแบบนี้นะครับ เป็น อะไรที่ รู้สึกสงบมากเลยนะครับ แต่ตอนนี้ที่จะไม่ค่อยสงบเท่าไหร่ก็จะเป็นเสียงจักจั่นที่ ดังแสบหูตั้งแต่เช้าเลยนะครับผม
เข้มข้นเลย
นี่ครับกาแฟ
อืม
มันเป็นบรรยากาศที่ดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าเสียดายตื่นสายแล้วก็แดดได้แรงไปหน่อยนะครับ
เอากิน กินหน่อย
เอ่อป่าในช่วงนี้นะครับ
อืม
ก็เป็น ป่าที่มีสีเขียว นะครับ
อืม
สดใสขึ้นกลับมาแล้วนะครับ
ใช่ครับ
หลังจากที่ฝนได้ตกลงไป
สักพักใหญ่
สามถึงสี่ ครั้งแล้วนะครับผมตกแต่ละครั้งก็ถือว่าตกหนักนะครับ
ใช่โอ้โห
ๆอ่า
แล้วก็ใบไม้
หนักจริง
ใบไม้ก็แตกใบมาใหม่ ดูดิ
แต่หมายไว้ตกหนักจริงถ้าไม่ตกก็ไม่ตกเลยแห้งเลยอะ
ใช่ครับผมใช่
ถ้าตกทีก็น้ำท่วมอ่ะ
<laughs> ดูพื้นนะครับ โล่งเลย มองไปทีร่มรื่นนะนะครับน่าผูกเปลนอนมาก
โอ้
อืมข้างล่างนี่เหมาะกับแบบว่านอนแคมป์ตั้งแคมป์แบบว่า
เลยนะครับ ใช่ใช่
กางเต็นท์อย่างเงี้ยได้เลยนะ
ใช่ดูมันร่มรื่นอ่ะ แล้วก็มันสะอาด เพราะว่า
ใช่มันดูสะอาดนะ
เพราะว่าเพราะว่าอะไรนะ
จริง
ไฟมันไหม้รอบหนึ่งอะ
อืมไฟทำความสะอาดหมดเลย
มันเก็บ
ใช่ไฟทำความสะอาด
มันมันเก็บเกี่ยวให้เรียบร้อย
<laughs>
แต่ต้นไม้ต้นเล็กๆที่อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยโอ้โหเหลืองอร่าม
อืม มัน
เหี่ยวเลยอ่ะ
มันต้องมันมันต้องเริ่มต้นใหม่เลยบางต้นน่ะ
ใช่เริ่มต้นใหม่ยังไม่ทันได้โตเลยต้องเริ่มต้นใหม่นะ
ใช่ใช่
คือมันโตไม่ทันไง
อืม
ใช่ไฟ
เพราะว่า
ก็เหมือนกับชีวิตของน้องแทนเนี่ยจะโตสักหน่อยนะโตไม่ทันเลย
ไหม้ มันทำไมอ่ะ
อืม สึกเอ่อพอดีเอ่อ
ทำไมอะ
ติดเด็กๆไง
เอ้ามีเด็กด้วยเหรอ
อืมต้อง อ้าว
เอ้าเส้น
เรื่องจริงพี่
เราเส้นทางเดียวกันนะอย่างเงี้ยเรามีเด็ก
ก็
อ้าว
ก็เส้นทางลูกผู้ชายนะ
<laughs>
<laughs> พอดีเด็กๆก็ชอบชวนไปนู่นไปนี่ทีนี้เลี้ยวผิดเท่านั้นแหละโอ้โหโตไม่ทันเลยกลายเป็นเด็ก
ทำไมอ่ะ
อืมติดเด็กงอมแงมเลย
เออ
บอกแล้วให้ติดผู้ใหญ่
แต่เด็กมันชอบลิ้นนะอาจารย์
อืม พอพอติดผู้ใหญ่ปุ๊บนะต่อไปก็จะไปเป็นเอ่อลำดับที่สูงขึ้นกำนันเดี๋ยวก็เอ่อ
อ๋อ
เอ่อรัฐมนตรีว่าไป อันนี้ติดเด็กไง
เออ
โอ้
โอ้โห
ติดเด็กได้นะติดนานไม่ดี
โอ้โหนี่พี่โอ้โหนานจนจะกลายเป็นเด็กอยู่แล้วทุกวันนี้ ทำตัวเหมือนเด็กเลย
นิ่งแล้ว ส นิ่งๆเงี้ยแสดงว่าความจริง
อ้าว
นิ่งๆอย่างงี้คือแบบว่าอยากจะหลับต่อทันที
<laughs> อ๋อ
ความเงียบคือความจริง
<laughs> ความเงียบคือคำตอบเลย
<laughs> อ่า
<laughs> ก็คือวิดีโอนี้ เราแค่มานอนเล่นบนห้างนะครับ
ครับ
ผมว่าหลายๆคนก็อยากจะนอนในสถานที่แบบนี้นะครับผม
อืม
ก็ถ้าคนไหนที่ชอบ ในการนอนบนห้างแบบนี้หรือในป่าแบบนี้ก็ เป็นกำลังใจให้เราด้วยการกดไลค์กดแชร์
อืม
ให้เราทั้งสามคนด้วยนะครับผม
ครับผม ก็
ก็
ถ้าชอบก็มานอนด้วยกันครับ
ถ้าชอบก็มาครับผมเรายินดีต้อนรับนะครับ
<laughs> อืม
ล่าสุด
ช่วยกันดันนะครับ
อ่าดัน
ช่วยกันหน่อยนะคะสนับสนุนกันหน่อยนะคะ
ครับผม อ่าจริงพี่นี่มันเด็กจริงๆนะ
ใช่เหรอ
เด็กไม่เด็กอะคิดลุงคิดลืมขนาดมายังมาหลงป่าเลยคิดดูดิ
เออใช่เมื่อคืนน้องแทนหลงป่า
เออ ถ้าคนที่โตจริงอ่ะมันต้องมีการคิดวิเคราะห์เอ้ยทางนี้ทางนั้นนะมาก็
อืม
ครั้งสองครั้งเนี้ยมันน่าจะจำได้ นะแสดงว่าประกอบอืม
อืม ไฟป่าไหม้ทางเปลี่ยนหรือเปล่าหรือไง
ใช่ฮะ เออน่าจะใช่
อืมเลย
น่าจะเป็นเพราะไฟป่านะ
ครับครับ
อืมแต่ไฟอย่างอื่นก็แรงนะเนี่ย
เงียบเลยดิ โดนจุดนี้เงียบเลยไม่รู้จะเถียงยังไง
เหมือนจะมีโลกส่วนตัวนะ เอ้ยเรื่องนั้นอย่าอย่าไปเครียด
อืม อืม
นะไม่ต้องเครียดนะ เออปล่อยผ่าน
อืม
รูปอะบางทีก็ลบออกไปบ้างเนี่ยมันมันดูแล้วมันมันรื้อฟื้นความทรงจำนะ
เออ
อ่า มันเจ็บปวด
แล้วมีแสดงยังมีสตอรี่ค้างคาอยู่
อ้าวได้ไงเนี่ยพี่พูดอย่างนี้โอ้โหร้องไห้แล้วเพราะอ่ะ
เออ เออดูดิ
ล้างล้างหน้านะอ่ะ
ดูดิ
เอ้ย ล้างหน้านะ
น้องแทนร้องไห้เลยนะครับ <laughs> โอเคครับผม บ๊ายบายครับ
ไม่น่าไม่น่ากวนเลยร้องเฉยเลย
<laughs> บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายครับ
ร้องไห้เลยไม่บุมไม่บ๊ายบายแล้ว คลิปนี้เป็นเรื่องที่ไอ้คลิปนี้เป็นคลิปที่เศร้านะครับ
อืม ผมเห็นคนเศร้าไม่ได้ผมจะร้องตาม